ประมาณ สิบ ปีย้อนหลังนะครับ จนถึงปี
อา
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือมัน
ค่ะ
ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำนะครับ อ่า ประมาณ สิบแปด ปีเลยนะ สิบแปด ปีนะครับ ก็คือตอนเที่ยงคืนวันคริสต์มาสเนี่ย เป็นการเรา เรา test ด้วยการเข้าซื้อนะครับ และไปปิด ปีหน้าที่วัน สอง มกรานะครับ เราไปทำทั้งหมดเนี่ย ลองดูเนี่ยประมาณ อ่า ยี่สิบสอง เทรด ยี่สิบสอง ปีนะครับ โอกาสชนะคือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่รวม January Effect นะ นั่นหมายความว่า
อา
ช่วงปลายปีเนี่ย ถ้าเราเห็นแบบเนี้ย ก็คือมีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นหลังคริสต์มาสใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็จะดัน January Effect ไปอีก
อืมใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย หมายความว่าถ้า
อืม
ได้ราคาที่ดีมากๆในเดือนธันวา แล้วข่าวมันค่อนข้างบวกมาประมาณแบบนี้นะครับ ก็คุณอาจจะถือได้รันจนถึงปลายมกราก็ได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับ ก็ผมเอาว่าถ้าปิดตรงนี้เลยผมมอง สี่พันห้าร้อย เหรียญแล้วกัน
โอเค ปีนี้สี่พันห้าร้อย
สำหรับปีหน้าเนี่ย ใช่ครับ ปีหน้าผมมองว่า ห้าพัน ไม่ยากอยู่แล้ว
คุณ คุณไฮมีข้อสังเกตอะไรสำหรับด้าน demand ไหมคะ โดยเฉพาะตัว Central Bank หรือ อี ที เอฟ หรือ เอส พี ดี อาร์ ก็คือเป็นสถาบันต่างๆเนี่ย เขารายย่อยเนี่ยเห็นคุณ คุณไฮบอกว่าค่อยๆเริ่มกลับเข้ามาแล้ว แต่สำหรับสถาบันเนี่ยดูเขายังเก็บต่อเนื่องไหมคะ ยังซื้อต่อเนื่องไหมคะ
ก็ยังเก็บต่อเนื่องอยู่ครับ แล้วก็จริงเรา เราไปตามเขาก็ไม่ได้ เพราะว่ากว่ารายงานเขาจะออกมันก็เป็นรายงานในอดีตไปแล้ว
เขาซื้อไปเรียบร้อยแล้ว อืม
คือคุณง่ายๆ คือคุณ ดี ซี เอ เถอะนะครับ เขาก็ ดี ซี เอ เหมือนกันแหละ แบงก์ชาติอะนะครับธนาคารกลางเขาก็จะมีเวลาที่เขาต้องซื้อ
อืม
แล้วเขาซื้อแบบไม่สนราคาด้วยนะคุณเนา เขาไม่ได้มานั่งเล็งแนวรับแนวต้าน
อืม
อาจจะมีบ้างนะครับ แต่เขา เขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับ เขาซื้อแล้วเขาขาดทุนยังได้เลยนะครับ เพราะเขาถือยาวมากๆ เราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากจะเล่นแบบตาม Central Bank นะครับ
อืม
ไม่ดูหรอกว่าเขาซื้อหรือขาย
ค่ะ
คุณ ดี ซี เอ ไปนั่นแหละ คุณก็ซื้อทุกวันนะ
อืม
ซื้อทุกสัปดาห์ ซื้อทุกเดือนไปอะครับ มีเงินก็แบ่งมาใส่ทองบ้าง ก็ทำให้ทำตัวให้เหมือน Central Bank หรือธนาคารกลางนะครับ
อืม
ก็ประมาณนั้นเอง คือแนวยังไงแนวแนวนี้นะครับ ดอลลาร์เนี่ย คุณเห็นว่าการลดอัตราดอกเบี้ยมันจะเกิดเนี่ย มันจะนำมาซึ่งการจะทำ คิว อี หรือไม่ ซึ่งถ้าจะทำ คิว อี หรือไม่ นั่นหมายความว่าเงินดอลลาร์จะเสื่อมค่าและหมดความน่าเชื่อถือไปเรื่อยๆ ดังนั้นมันจะในอนาคตจะไม่มีใครอยากถือดอลลาร์อยู่ในทุนสำรองอยู่แล้ว เขาก็เลยการมีกระแส
อืม
De-dollarize เนี่ยครับคุณเนา ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย
อืม
ยังไงธนาคารกลางเขาจะไปถืออะไรล่ะ เขาจะไปถือพันธบัตรจีนเหรอ เขาก็รู้อยู่กำลังจะทำสงครามกันหรือจะทำไม่รู้
อืม
ก็ไปถือทองไงครับคุณเนา ยังไงตัวทองคำเนี่ยบทบาทหลังจากเนี้ยครับ
อืมว่าใหม่ๆก็มาเยอะ
บทบาทหลังจากเนี้ยมันก็จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่สหรัฐยังทำตัวแบบ
อืม
ทำเขาเรียกว่าวินัยการคลังแบบไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มี คิว อี เดี๋ยวมีแจกเงิน เดี๋ยวมี ยังไงคนก็ไม่อยากจะถือดอลลาร์อยู่แล้วครับในอนาคต อืมก็เราพอเรารู้ในภาพเป็นประมาณนี้
อืม ค่ะ
เราจะลดอัตราดอกเบี้ยด้วย
อา
ก็ดี
โอเค
ซี เอ ไปครับ รอเนี่ยโบนัสสิ้นปีเนี่ยนะครับ ซัดได้ก็โอเค เพราะว่ามันมีอันนี้ คุณเนา อันนี้มีทริกเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยมาแจก
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่งนะครับ เผื่อใครเป็นสายเล่นสั้น แล้วก็ชอบมีคำว่า Christmas Effect January Effect นะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณไผ่ที่เป็นเทรดเดอร์ทางทีมผมเนี่ย เขาได้ทำข้อมูลมาประมาณ สิบ ปีย้อนหลังนะครับ จนถึงปี
อา
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โอ้โฮมัน
ค่ะ
ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำนะครับ อ่า ประมาณ สิบแปด ปีเลยนะ สิบแปด ปีนะครับ ก็คือตอนเที่ยงคืนวันคริสต์มาสเนี่ย เป็นการเรา เรา test ด้วยการเข้าซื้อนะครับ และไปปิด ส ปีหน้าที่วัน สอง มกรานะครับ เราไปทำทั้งหมดเนี่ย ลองดูเนี่ยประมาณ อ่า ยี่สิบสอง เทรด ยี่สิบสอง ปีนะครับ โอกาสชนะคือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ <chuckles> แล้วก็ average win เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์นะครับ ก็คือ ยี่สิบหกเหรียญทองคำนะครับ
อืม
ก็ expected return ก็คือแบบ
อืม
อะ ถ้าคุณ ถ้าโอกาสประมาณเนี้ย คุณจะมีโอกาสได้ประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ใน ในการที่คุณเล่น
อืม
อ่า เล่นประมาณนี้ครับ ก็คือซื้อเที่ยงคืน แล้วก็ไปขายมกรานะครับ อาอันเนี้ยก็เอามาแจกทริกเล็ก
อืม
ๆ น้อย ๆ ว่าอันนี้ตามสถิติก็คือค่อนข้างโอเคนะครับ
ค่ะ
และนี่เป็นแค่ในช่วงระยะสั้นนะครับ อันนี้ยังไม่รวม January Effect นะ นั่นหมายความว่า
อา
ช่วงปลายปีเนี่ย ถ้าเราเห็นแบบเนี้ย ก็คือมีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นหลังคริสต์มาสใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็จะดัน January Effect ไปอีก
อืมใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย หมายความว่าถ้า
อืม
ได้ราคาที่ดีมาก ๆ ในเดือนธันวา แล้วข่าวมันค่อนข้างบวกมาประมาณแบบนี้นะครับ ก็คุณอาจจะถือได้รันจนถึงปลายมกราก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือคุณอาจจะ
ค่ะ
Take Profit ก็ได้ ได้หมดแล้วแต่คุณอาจจะเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศช่วงปีใหม่ หรือช่วงหยุดยาวอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้หมดเลย แต่ว่า
อ๋อ
ก็ให้เห็นว่าตามสถิติเนี่ยค่อนข้างโอเคในเดือนธันวานะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ โอ้ถ้ามีลายแทงแบบนี้แล้วก็ไปรอตั้งออร์เดอร์ล่วงหน้าใน
อืม
Go to Gold ได้เลยใช่ไหมคะ? <chuckles>
ก็ได้ครับคุณเนา แต่นี่เงินคุณนะเงินคุณนะ <chuckles> คุณต้องจัดการเองนะ
แล้วก็ดูแอปได้ตลอด <chuckles>
อันนี้แค่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่โอเคแต่แค่
ค่ะ
อยากแค่บอกว่าเดือนธันวาเนี่ยมัน มันค่อนข้างแบบ ค่อนข้างทรงค่อนข้างดีอะครับในปีนี้นะ
อา น้องเขาขึ้นมานี่คือ ร้อย เดียวเองเหรอคะ เนี่ย
ใช่ครับ
เริ่มต้นน้อยร้อย
เริ่มต้นแค่
เดียวเอง
หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นครับ คุณจะมีพันหนึ่ง
โอ้ อันนี้คือดี ซี เอหรืออะไรอะ หรือว่าซื้อเป็นออนไลน์คะ
ซื้อออนไลน์ ซื้อซื้อขาย
ใช่ไหมคะ?
ๆ ก็ได้ครับ หนึ่งร้อย บาท หรือจะดี
อ๋อหนึ่งร้อยบาท
ซี เอ หนึ่งร้อย บาท ทุกวันก็ได้
โอ้โฮ
ดี ซี เอเราเนี่ยตั้งทุกวัน
อันนี้ว่า ค่ะ
ทุกสัปดาห์ ทุกเดือนได้เลยนะครับ คือไม่ใช่ว่าคุณต้องทุกเดือนอย่างเดียว
ค่ะ
คุณตั้งวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนก็ยังได้นะครับ
ทุกวันได้
ประมาณนี้ครับ
อืม
ได้ขั้นต่ำหนึ่งร้อย
โอ้โฮ
บาทครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ราคานี้วัยรุ่นสร้างตัวมากเลยนะคะ
ใช่
<chuckles> หนึ่งร้อย บาท ก็น้อง ๆ ที่ เราเข้าใจว่าเราคุยกับ เอ่อ ผู้ค้าทองรายใหญ่รายอื่นเนี่ย เขาก็บอกว่าตอนนี้เด็กมีการลงทุนในทองคำกันเยอะขึ้นนะคุณไฮ
อืม
เขาบอกว่าบางทีอายุ สิบ กว่าขวบนี่ยังแบบว่าเดินเข้ามาถามเขาเลย บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยมีผลกับทองคำ แล้วก็อายุ ยี่สิบ กว่าที่เริ่มทำงานก็สนใจลงทุนในทองคำกันมากขึ้น
อุ๊ย ผมว่าเป็น
ซึ่งอันร้อยหนึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นการออมเลยแหละ เป็นการออมทองอะ พูดง่ายๆคือออมไปเรื่อยๆ
คือเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะครับทุกท่านคือ
อืม
คือแบบเวลาที่เราบอกว่า เราควรจะเริ่มลงทุนน่ะ บางทีอะถ้าเราไปลงสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงสูง บางทีเงินเรามันมีสูญได้ไง สูญเสียได้
อืม
แต่ถ้าใครจะเริ่มแบบเริ่มต้น ถ้าแม้แต่เทรดนะ เป็นเทรด เป็นเทรดเดอร์เนี่ย บางทีคุณมาเริ่มที่ทองคำแท่งอะ มันจะค่อนข้างสบายใจมากคุณเนา คุณติดดอยหกหมื่นเจ็ด
อืมจับต้องได้ด้วยเนาะ
เนี่ย
เออ ก็ถือไว้ได้
ใช่ลงมาตรงเนี้ย คุณโดนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ คือมัน
ค่ะ
แล้วคือแบบโอเคมันได้ มันไม่ได้ไม่เยอะเท่าไร แต่ว่าผมมองว่าทองคำแท่งอะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คุณเนี่ยเข้าศึกษาโลกลงทุน
อืม
ผมบอกเลยนะครับ สุดท้ายอะคุณก็ต้องไปลงทุนอย่างอื่นอยู่ดี แต่ผมมองว่าทองคำแท่งอะเป็นอะไรที่ถ้าคุณแบบตอน ณ จังหวะนี้คุณไม่รู้จะลงทุนอะไร คุณไม่รู้จะเก็บเงินอะไรอะ คุณมาลงทองคำแท่งก่อน
อืม
เพื่อให้เผื่อในอนาคตคุณมีลู่ทางอื่น มีความรู้เพิ่มเนี่ย คุณก็ขายทองไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วมันเป็นแบบ
อืมค่ะ
เมื่อคุณมี Skin in the game อะ คุณเริ่มใส่เข้า เงินเข้าไปแล้ว เพียงแค่ ร้อย บาท พันหนึ่ง ห้าร้อย หกร้อย เนี่ย คุณจะเริ่มตามข่าวคุณเอา และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ใครที่ศึกษาอย่างเดียวและไม่ลงเงินเลยนะ มันไป มัน เขาจะเรียก จะแบบ จะไม่ค่อยมีอะไรมากอะนะครับ แต่เราก็ไม่ค่อยอะไรมากแต่ถ้า
มันก็แค่ตื่นเต้นแต่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยน
<unintelligible>
<chuckles> แค่แค่ตื่นเต้น
ใช่ นะครับ คือการลงทุนเนี่ยคุณต้องลงเงินด้วย
อืม
แล้วถาม ถามถ้าลงเงินเนี่ย
อืม
ลงเงินกับอะไรดีที่คุณจะได้ศึกษาได้ยาว ๆ ทองคำแท่งนี่แหละ มันก็ง่าย ๆแบบ
อืม
ดอดาวน์น้อย กำไรก็ไม่ได้เยอะเท่าไร แต่คุณได้ลองตามข่าว ลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เฮ้ยแล้วผมดีใจมากนะที่พอคุณเนาพูดอย่างงี้
ค่ะ
ผมแบบ เพราะตอนแรกผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ไม่สนใจแล้ว ก็แบบจะไปทาง
โอ้สนใจมากค่ะ วัยรุ่นจีนก็สนใจเยอะมาก
Cryptocurrency แทน อะไรเงี้ย อ๋อดีเลยครับดีเลยครับ
วัยรุ่นจีนแล้วก็คนไทยนี่เท่าที่ไปคุยมา สาม สาม เจ้าแล้วนะคะ รายใหญ่ สาม เจ้าตอนนี้ไปคุยมา
ครับ
เขาบอกว่าอายุน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วยิ่งแบบว่า
อืม
ยี่สิบ กว่าเนี่ย ก็คือเข้ามาซื้อเนื่องจากว่าตอนนี้คือก็อย่าง Go Go to Go นะเข้าใจว่าก็เมื่อกี้เนี่ยร้อยเดียวเองใช่ไหม ก็แบ่งเป็นขั้นบันไดใครมีเท่าไหร่ก็ออมมันเท่านั้น ก็สนุกสนานไงฮะ เพราะว่าเขาก็ออมตาม เขาเรียกทรัพย์ที่เขามีอะ เงินที่เขามีอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ออมตามนั้นลงทุนตามนั้น
อือ
แล้วทองมันขาขึ้นตลอดอะคุณไฮ
โอ้ เป็น ใช่เป็นสัญญาณที่ดี
ตอนนี้ถ้าถ้าจะลงทุนอะไรในสินทรัพย์เนี่ยที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยปีเนี้ยทองเขาให้ไปก่อนที่จะปรับตัวลงมาก็เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง
ใช่ มันเยอะ <chuckles> เยอะเยอะจนแบบ
โดดเด่นที่สุดแล้วอะ อืมลองมาก็ปิด
เยอะจนแบบผมกลัวน้อง ๆ จะผิดหวังอะสิหลังจากเนี้ย เพราะแบบ
อ๋อ
เห็น เห็นว่าแบบมันเจ็ดสิบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนี้มันอาจจะแบบ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันไงคุณเนา เพราะว่า
ค่ะ
ช่วงนี้เป็น transition ของ ของการเปลี่ยนถ่ายขั้วอำนาจ
ค่ะ
หรือที่เราคิดๆ กันว่าดอลลาร์จะล้มนั่นแหละ
อืม
ทองมันอาจจะวิ่งไปได้ไกลมาก
อาใช่
คือ คือจังหวะเนี้ย คือเป็นสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงไม่ได้สูง ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ลุ้น
อืม ค่ะ
ลุ้นเหมือน เหมือนปีที่แล้วลุ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ปีที่แล้ว สามหมื่นขึ้นมา
อืม
หกหมื่นห้าพัน เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณแจ็กพอตได้
ค่ะ อืม
โดยที่เสี่ยงคุณต่ำมาก
อืมค่ะ
ว่า เออ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะครับ ถ้าคุณจะเริ่มลงทุนอะไร เริ่มออมอะไรเนี่ย ออมตัวทองคำเนี่ยค่อนข้างโอเคครับเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ขึ้นน้อย แต่ขอให้ขึ้นแล้วกัน <chuckles>
<laughs> ใช่ครับใช่
ขึ้นน้อยแต่ขอให้เป็นขาขึ้นแล้วกัน
คือ
อย่าเป็นขาลงถ้าเป็นขาลงเราก็คงต้องไปลงในสินทรัพย์อื่นนะ
เออ
ไม่ใช่ทองคำ แต่เราเข้าใจว่าทองคำเนี่ยทุกคนยังมองว่ามันเป็นขาขึ้น แต่อาจจะไม่ขึ้นแรงเท่ากับปีนี้ ปีหน้า คุณไฮมองเอาไว้เท่าไหร่คะ
ปี สำหรับปีนี้นะครับ ก็ผมเอาว่าถ้าปิดตรงนี้เลยผมมอง สี่พันห้าร้อย เหรียญแล้วกัน
โอเค ปีนี้สี่พันห้า
สำหรับปีหน้าเนี่ย ใช่ครับ ปีหน้าผมมองว่า ห้าพัน ไม่ยากอยู่แล้ว เพราะว่า
อืม
เราอยู่ในโซนที่มันทะลุ สี่พัน มาแล้วอะ แล้วผมก็เคยบอกง่าย
อืม
ๆ ทะลุ สี่พัน ก็เจอกัน ห้าพัน ทะลุ สี่ สี่พันสองร้อย ก็เจอกัน สี่พันสามร้อย คือมันเว้นทุก ๆ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน และโซนเนี้ย
อืม
ห้าพัน น่ะ มันมัน
ค่ะ
มันไม่ได้ไกลแล้วอะครับคุณเนา ห้าพัน เหรียญเนี่ย ก็ถ้าตีเป็นราคาไทยตอนนี้นะครับ ก็บวกอีกไปประมาณ หมื่น กว่าบาทนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
เจ็ดหมื่นสาม พัน ที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน นะครับ ก็ ก็ลุ้นได้ ใครที่ลุ้น เจ็ดหมื่น
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็โอเค ไม่ได้
ค่ะ
มีลุ้นอยู่ มีลุ้นปีหน้า เพราะว่าปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
กราฟรายปีนี่ โอ้โฮ คุณเอ๊ย แท่งแบบเบ้อเร่อเลยนะครับ ยังไง ปีหน้าแถมเล็ก
อืม
ๆ น้อย ๆ แล้วยืนได้หรือเปล่า ไปต่อได้ขนาดไหนไม่ทราบ แต่มีแถม มีขึ้นต่อไม่ยากจริง ๆ ปีหน้า ประมาณนี้ครับ
ค่ะ คุณไฮเคย เคย เคยมองว่ามันจะขึ้นถึง ถ้าเป็นทองคำบาทไทยเนี่ยถึงแสนเนี่ย คุณไฮว่ามันเวอร์ไปไหม หรือว่า เอ้ย มันก็มีโอกาสนะ
ก็เคยคำนวณไว้ประมาณ สิบแปด ปีมั้งครับ
สิบแปดปี
สิบสอง
แสนหนึ่ง
สอง แปด ปี ใช่ คือ สิบสอง คือดอกเบี้ยทบต้นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็คือประมาณ สิบสอง ปีขึ้นไป คือมันเป็นไปได้ แต่มันเป็นระยะเวลาที่แบบ เออ ขอ หกพัน เจ็ดพัน ก่อนไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือขอ แปดหมื่น
อือ ๆ
อะไรก่อนไหมนะครับ แต่ในระยะยาวถ้ามันขึ้นตามเงินเฟ้อ ตามที่เขาบอกว่าทองขึ้นตามเงินเฟ้อจริง ๆ เนี่ย คุณก็คำนวณย้อนหลังไม่ยากเลย
อืม
คุณจะเห็นว่ามันอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบ กว่าปี สิบสอง ปี อืมประมาณนี้
อืม
ถ้าราคาเท่านี้ไปถึง
ค่ะ
แสนหนึ่ง อะนะครับ ก็เป็นไปได้ครับ
อืมค่ะ
แต่สำหรับผมก็คือแบบ เออ ในจังหวะนั้นเราก็คงแบบ เผลอ ๆ คนที่มองแสนก็ขายตั้งแต่ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วคุณ เนา <chuckles>
อา อะ
เราค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป แต่อนาคตก็น่าจะมีความเป็นไปได้
ค่ะเอ๊ะ นะคะ